ต้องพูดตรงๆ คุณทักษิณทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาคุณฮุนเซน มันก็ไปไม่ได้สิครับ ทั้งหมดเนี่ยความวุ่นวายที่ทำให้ไปไม่ได้ เพราะไปพูดถึงเขตแดนมันเป็นความพยายามที่จะดูเรื่องการแบ่งกันและดูหมุดไปด้วย ย้อนกลับไปที่ MOU ปี 44 มันไปพูดเรื่องหมุด มันเป็นความพยายามที่จะดูเรื่องการแบ่งกันและดูหมุดไปด้วย มันเลยทำให้ไปไม่ได้ ยุคสมัยรัฐบาลปี 2552 ถึง 54 เนี่ยก็เลยมีแนวว่าต้องยกเลิก MOU ฉบับนี้ ตอนนั้นมติครม.ยกเลิกแล้ว ยังไม่มีโอกาสเข้าไปสภา เพราะมันตามรัฐธรรมนูญเป็นมาตรา 190 กระทบกับเขตแดน ทั้งหมดเนี่ยความวุ่นวายที่ทำให้ไปไม่ได้ เพราะไปพูดถึงเขตแดน แทนที่จะพูดว่าไอ้ตรงไหนที่เราตกลงกันไม่ได้เนี่ย
ก็แบ่งผลประโยชน์กัน
แบ่งผลประโยชน์นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยรถมันไปไกลถึงขนาดมีการตั้งบริษัทมานั่งรอรับแล้วด้วยนะ เหมือนกับมานั่งรอสัมปทานอ่ะ
อ๋อ อืมใช่ค่ะ
แล้วเป็นบริษัทเอกชนด้วยอ่ะ
ต่างประเทศ
จดทะเบียนอยู่ที่เดียวกับที่ทำการพรรคหนึ่งอยู่ตอนนี้
เอ้า
นะฮะ ร่วมกับที่ดูไบอะไรอย่างเงี้ยฮะเพราะฉะนั้นมันก็กลายเป็นเรื่องผลประโยชน์ละแล้วตอนนั้นยุคนั้นเองเนี่ยมันเป็นยุคที่ต้องพูดตรงๆ
ค่ะ
คุณทักษิณทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาคุณฮุนเซน
อืม
มันก็ไปไม่ได้สิครับ